เตรียมเนื้อปลา
หนึ่ง ชาวบ้านถูกลงรับซื้อกดราคาสอง
และล้างปลาให้สะอาดนะคะ
ลำไยเกรดดีๆแต่ไม่เคยคุยเรื่องราคาเกษตรกรคนปลูกลำไยถูกกดหัวมาตลอด
เตรียมผักบุ้ง และ ล้างให้สะอาด เตรียมน้ำแกงส้ม
วิงวอนนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรี
ชาวบ้านเล็กๆที่ลำพูนนะ
ใส่เนื้อปลาลงไป
แล้วปลูกลำไย แต่ ล่าสุด
ใส่ผักบุ้งที่เตรียมไว้ลงไป
จีนที่ก่อนหน้าห้ามนำเข้าลำไยจากหกสิบหกบริษัทของประเทศ
ได้เลย
เจ็ดสิงหา
นี่ค่ะก็จะได้แกงส้ม
โดยอนุญาตให้ห้าสิบแห่งจากหกสิบหกแห่ง
ปลากระพง ใส่ผักบุ้ง
ที่เคยตรวจพบปัญหาเรื่องเพลี้ยเนี่ยถูกไหมน้องว่า
นะคะ น่าทานมากค่ะ
หกสิบหกที่ถูกไม่รับซื้อ